สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่ห้าวยิ้มในขณะที่เขาพูดว่าดีแล้วที่กำจัดคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา หวังตงเอ๋อกล่าวเสริมว่าท่านควรประกาศว่าเราชนะแล้วเจิ้งจ้านสูดหายใจเข้าลึกๆเขารู้ว่ามีบางสิ่งที่ผู้ตัดสินอย่างเขาไม่สามารถทำได้ถ้าพวกเขาไม่อยากละลายทั้งสองคนเขาจะทำอย่างไร มันคือธาตุน้ำแข็งขั้นสูงไม่มีใครในทวีปนี้กล้าที่จะละลายรูปปั้นน้ำแข็งเหล่านี้ สำนักถังชนะในรอบทีมและนัดนี้สำนักถังมี9คะแนนสำนักประกายหยกมี7แต้ม สำนักถังได้รับชัยชนะและเข้าสู่รอบต่อไปได้เจ้าทำอะไรกับผู้นำและรองผู้นำของเราตัวแทนของสำนักประกายหยกจูเฉินฉินเย่เย่เฉินจุนชิงชิงและคนอื่นๆล้อมรอบพวกเขาขณะที่พวกเขาลงมาจากเวที หัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่าพวกเขาจะสบายดีอีก 2-3 วันข้าจะละลายพวกมันเมื่อพลังวิญญาณของข้าฟื้น ในอีก 2-3 วันงั้นเหรอทำไมพลังวิญญาณของเจ้าจึงใช้เวลานานในการฟื้นคืนฉินเย่เย่พูดขึ้นเธอโกรธจัดขณะที่เธอจ้องไปที่หัวอยู่เห้า หัวอยู่เห้าถอนหายใจและพูดว่าข้าขอโทษเจ้าไม่เห็นหรือว่าข้าพิการมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับข้าที่จะแข่งขันนอกจากนี้ข้าเป็นคนเดียวที่สามารถละลายน้ำแข็งได้ได้โปรดดีต่อข้ามิฉะนั้นข้าจะปล่อยให้พวกเขาถูกแช่แข็งตลอดไป เฉินจูนกล่าวว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่เจ้าจะเต็มใจที่จะละลายน้ำแข็งพวกนี้ถ้าเจ้าใช้เวลานานเกินไป ชีวิตของพวกเขาจะตกอยู่ในอันตราย หัวอยู่ห้าวกล่าวว่า3วันข้าจะใช้เวลาไม่เกิน3วันก่อนที่จะละลายน้ำแข็งเจ้าต้องให้เวลาข้าพักผ่อน3วันพวกเขาจะพลาดรอบต่อไปถ้าใช้เวลา3วันหรือไม่ทุกคนจากสำนักประกายหยกดูโกรธจัดและไม่พอใจอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามพวกเขาทำอะไรไม่ถูก จิงจือหยานและจีเจียเฉินมาถึงจุดนี้แล้วจีเจียเฉินยกดาบพิพากษาของเขาและพูดอย่างเย็นชาว่า ยังมีวิธีอื่นถ้าใครในพวกเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ในการประลองเขาสามารถช่วยละลายน้ำแข็งผู้นำและรองผู้นำของเจ้าได้ หลังจากที่ทุกคนจากสำนักประกายหยกได้ยินคำพูดของเขา ดวงตาของพวกเขาก็สว่างขึ้น เฉินจูนถามว่าเจ้าจะรักษาสัญญาของเจ้าหรือไม่ เขากำลังจ้องมองไปที่หัวอยู่เห้าแทนจีเจียเฉิน การแสดงออกของหัวอยู่เห้าเปลี่ยนไปแปลกๆ และเขาก็พยักหน้า เขากล่าวว่าใช่ เขาอยู่กับเรา ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะเขาได้ ข้าจะละลายน้ำแข็งให้ผู้นำและรองผู้นำของเจ้า ไปกันเถอะ ไปหาที่ประลองกันเถอะ ทุกคนจากสำนักประกายหยกตะโกนอย่างรวดเร็ว จิงจือหยานหัวเราะคิกคักและตอบว่า เราไม่ต้องลำบากมาก มันเป็นชานเมืองอยู่แล้ว เราแค่ต้องขยับให้ไกลจากสถานที่จัดการแข่งขัน ถ้าเขาแพ้อยู่เฮ้าจะละลายน้ำแข็ง เมื่อเรากลับไปที่โรงแรมหมิงเย่ไปกันเถอะ หลังจากที่จีเจียเฉินออกไปแล้ว จิงจือหยานก็ออกไปพร้อมกับทุกคนจากสำนักประกายหยก หัวอยู่เฮ้าส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ หวังตงเอ๋อรู้สึกขบขัน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินพี่จีพูดมาก หัวอยู่เฮ้าถอนหายใจและพูดว่า เขาคงเก็บมันไว้นานเกินไป เดิมทีข้าต้องการหยุดสองคนนั้นไว้สัก 2-3 วัน และปล่อยให้พวกเขาออกไป หลังจากที่พวกเขาต่อสู้กับทีมโรงเรียนซือไรเคอร์เสร็จเท่านั้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า พวกเขาจะไม่มีแม้แต่สมาชิก7คนที่พร้อมสำหรับการต่อสู้ในวันรุ่งขึ้น แม้ว่าข้าจะละลาย2คนนั้นตอนนี้ก็ตาม นาน่าตามไปบอกพี่จีไม่ให้ฆ่าใครได้ไหม เราไม่มีความเป็นปรปักษ์กับสำนักประกายหยก ตกลง นาน่ารีบตามพวกเขาไป หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้สำนักถังได้รับการยอมรับว่าเป็นม้ามืดในทัวร์นาเมนต์นี้ พวกเขาสามารถได้รับชัยชนะในการต่อสู้2ครั้ง แม้ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะแข็งแกร่ง นอกจากนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ผลงานชุดนี้ทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะชนะกลุ่มของพวกเขา มีคนมากมายที่คาดเดาว่าสำนักถังจะสู้กับโรงเรียนซือไรเคอร์ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามยังเร็วเกินไปที่จะพูด นั่นเป็นเพราะสำนักถังและโรงเรียนซือไรเคอร์จะเผชิญหน้ากันในนัดสุดท้ายของกลุ่มเท่านั้น ตารางการต่อสู้ของโรงเรียนซือไรเคอร์นั้นดีกับพวกเขามาก ก่อนที่พวกเขาจะเผชิญหน้ากับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาก่อนหน้านั้น พวกเขาไม่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆ สำนักประกายหยกอาจทำร้ายโอกาสของพวกเขา แต่การที่สำนักประกายหยกเผชิญหน้ากับสำนักถัง สำนักถังขัดขวางความสามารถของพวกเขาอย่างมาก ทุกคนจากสำนักถังกลับไปที่โรงแรมเพื่อพักผ่อน พวกเขาไม่ได้อยู่ดูการแข่งขันที่เหลือ เมื่อพวกเขามาถึงโรงแรม พวกเขาได้รับการแจ้งเตือนว่ากำลังถูกย้ายไปชั้น2ของโรงแรม ไปเป็นห้องสวีทสุดหรู ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือผลงานของพวกเขาในการแข่งขัน พี่ใหญ่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หัวอยู่เฮาเล่ารายละเอียดของการต่อสู้ของพวกเขาให้เป่ยเป่ยฟัง เป่ยเป่ยพยักหน้าและกล่าวว่าทำได้ดีมากอยู่เฮาเจ้าเก่งกว่าข้าในแง่ของการบังคับบัญชาทีม จงฝึกฝนให้หนักต่อไป หัวอยู่เฮาถอนหายใจในใจ ขณะที่เขาเห็นว่าใบหน้าของเป่ยเป่ยยังคงซีดเช่นเคย พี่ใหญ่ อาการของท่านดูเหมือนจะไม่ค่อยดีขึ้น คู่ต่อสู้ที่เราพบกันในช่วงท้ายของทัวร์นาเมนต์จะมีแต่แข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นข้าอยู่ภายใต้แรงกดดันมาก เป่ยเป่ยสะอื้นและพูดว่าเจ้ากลัวแรงกดดันตั้งแต่เมื่อไรอย่าคิดมากและมุ่งไปข้างหน้าจากสิ่งที่เจ้าพูดฝ่ายตรงข้ามหลักของเราคือโรงเรียนซูไรเคอร์โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และสำนักกายาที่ไม่รู้จักนอกจากทีมเหล่านี้แล้วยังมีขุมพลังดั้งเดิมอื่นๆด้วยไม่มีสิ่งใดที่จัดการได้ง่ายทัวร์นาเมนต์นี้อาจเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นที่สุดในรอบไม่กี่พันปีที่ผ่านมา เจ้าเพียงแค่ต้องจำไว้ว่าให้เจ้ามั่นคงเมื่อเจ้าทำแต่ละขั้นตอน หัวอยู่เฮาพยักหน้าและพูดว่าข้าจะทำให้ดีที่สุดข้อได้เปรียบของเรายังค่อนข้างดีอย่างไรก็ตามเป็นการยากที่จะตัดสินความสามารถของคู่ต่อสู้ของเรา ในขณะที่การแข่งขันดำเนินต่อไป ฝ่ายตรงข้ามของเราค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับไม้เด็ดของเราการวิเคราะห์และการวิจัยของเราจะละเอียดถี่ถ้วนยิ่งขึ้นและจะยากขึ้นเรื่อยๆที่จะก้าวหน้าต่อไป เป่ยเป่ยยิ้มเมื่อเห็นใบหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ของหัวอยู่เฮา อยู่เฮาอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป เราเป็นตัวแทนของสำนักถังในครั้งนี้ซึ่งหมายความว่าเรากำลังเป็นตัวแทนของตัวเองเช่นกันเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอันดับของเราข้าเชื่อว่าชื่อเสียงของเราได้แพร่กระจายไปทั่ว จากการแสดง2ครั้งล่าสุดของเรามันจะไม่ยากที่จะก้าวจากรอบแบ่งกลุ่มเราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้จริงๆแล้ว อันที่จริงซานชีและคนอื่นๆทำได้ดีมากในครั้งนี้หากโรงเรียนซือไรเคอร์สามารถผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้เราจะพบกับพวกเขาในรอบชิงชนะเลิศ เราไม่ต้องกังวลว่าจะเจอพวกเขาก่อนหน้านี้ พวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง หัวอยู่ห้าวกล่าวว่าภายใต้การแนะนำของชิวเอ๋อความสามารถโดยรวมของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ความสามารถของชิวเอ๋อดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ผู้ต่อสู้ 2-3 ทีมแรกของพวกเขาในรอบแบ่งกลุ่มนั้นค่อนข้างจะรับมือได้ง่าย พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสำนักประกายหยกในนัดถัดไป เราจงใจทำลายล้างสำนักประกายหยกในวันนี้ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะเป็นภัยคุกคามต่อโรงเรียนซือไดเคอร์อีกต่อไป ถ้าพวกเขาต้องการก้าวต่อไป เราจะต้องดูว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนกับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราน่าเสียดายที่เซียวหงเฉินระมัดระวังเกินไปและไม่เต็มใจที่จะท้าทายเราในการต่อสู้แบบทีมไม่เช่นนั้นเราจะจัดการพวกเขาให้ดีแม้ว่าเราจะต้องทุ่มเทอย่างหนักสำหรับมันก็ตาม เป่ยเป่ยพูดตะกุกตะกักและพูดว่า เราพยายามอย่างเต็มที่แล้วเราไม่ต้องฝืนใจตัวเองมากเกินไปอยู่เฮ้าเจ้าต้องแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ใต้ดินในคืนพรุ่งนี้รีบไปพักผ่อนเถอะ ตกลงหัวอยู่เฮ้าพยักหน้าพี่ใหญ่ท่านก็ต้องพักผ่อนเช่นกันเรารอคอยที่จะให้ท่านมาเป็นผู้นำของเรา รอบแบ่งกลุ่มนั้นไม่ยากเกินไป ท่านไม่ต้องกังวลอย่างไรก็ตามข้ามั่นใจว่าเราสามารถเป็นแชมเปี้ยนได้หากท่านฟื้นขึ้นมานำเราอีกครั้ง ขณะที่เขาเห็นรอยยิ้มของหัวอยู่เฮ้าเป่ยเป่ยก็ตบหัวอยู่เฮ้าบนไหล่ของเขาและพูดขึ้นว่า ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด ตกลงตงเอ๋อเราไปกันเถอะ เป่ยเป่ยนั่งขึ้นหลังจากที่หวังตงเอ๋อออกไปกับหัวอยู่เฮ้า ดวงตาของเขาเป็นประกายและดูไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเขาถอนหายใจและพูดว่าอยู่เฮ้า ข้าขอโทษที่กดดันเจ้ามากอย่างไรก็ตามข้าไม่มีทางเลือกขอให้โชคดีเมื่อมีเจ้าอยู่ใกล้ๆสำนักถังสำนักถังจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับข้าในห้องพักผ่อนของโรงเรียนจักรวรรดิชิงหลัวเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วนั่งเงียบๆในที่นั่งหลักสมาชิกในทีมคนอื่นๆของสถาบันอยู่ในห้องพร้อมกับเธอพวกเขาเพิ่งชนะในตอนบ่ายและได้ชัยชนะติดต่อกัน2 ครั้งในการต่อสู้2 ครั้งล่าสุด ข้าไม่คิดว่าสำนักถังจะยังคงแข็งแกร่งแม้ว่าหัวอยู่เฮาจะนั่งรถเข็นและเปื่อยๆจะไม่ปรากฏตัวพวกเขายังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายแม้ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะประกอบด้วยจักรพรรดิวิญญาณ2 คนและราชาวิญญาณ5 คน มันไม่ง่ายเลยที่จะรับมือชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งข้างเจ้าหญิงจิวจิวยิ้มและกล่าวว่าฝ่าบาทพวกเขาเป็นแชมป์จากการแข่งขันที่แล้วมันคงไม่ถูกต้องหากพวกเขาทำผลงานได้ไม่ดีอย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลแม้ว่าเราจะเจอพวกเขาในรอบก่อนรองชนะเลิศเราก็อาจจะไม่แพ้พวกเขา หากสำนักถังมาถึงรอบรองชนะเลิศมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะได้พบกับโรงเรียนจักรวรรดิชิงหลัว นอกเหนือจากโรงเรียนจักรวรรดิชิงหลัวแล้วสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ในกลุ่มของพวกเขาด้วยผลที่ตามมาคือโรงเรียนจักรวรรดิชิงหลัวกำลังต่อสู้เพื่อจบการแข่งขันในฐานะรองแชมป์ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าหญิงจิวจิวมองข้ามเขา ชายหนุ่มยิ้มและกล่าวว่าอันที่จริงทุกทีมน่าจะสามารถบอกได้ว่าสำนักถังนั้นแข็งแกร่งแต่จุดอ่อนของพวกเขาคือพวกเขาไม่มีทีมสำรองทัวร์นาเมนต์นี้เข้มข้นมากใครสามารถรับประกันได้ว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในความเห็นของข้าข้าไม่คิดว่ามันจะราบรื่นสำหรับพวกเขาไปตลอดทาง องค์หญิงเจียวจิวรู้สึกเย็นชาเล็กน้อยขณะที่ตรัสว่าแล้วพวกเราล่ะเจ้าคิดว่าเราจะสามารถผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้หรือไม่ สีหน้าของชายหนุ่มเริ่มแข็งกระด้างพูดขึ้นว่าฝ่าบาทยกโทษให้ข้าที่พูดตรงๆคู่ต่อสู้ของเราในทัวร์นาเมนต์นี้แข็งแกร่งมากหากเราสามารถออกจากเวทีแบบแบ่งกลุ่มได้นั่นก็เพราะว่ากลุ่มของเรานั้นง่ายเจ้าหญิงจิวจิวจ้องมองเขาเขายังคงสงบนิ่งและไม่ถูกระงับโดยรัศมีของเธอณจุดนี้มีคนมาเคาะประตู เข้ามาซูจิวจิวเปลี่ยนความสนใจของเธอ ประตูเปิดออกและชายวัยกลางคนที่ดูกล้าหาญก็เดินไปหาซูจิวจิวอย่างรวดเร็วเขากระซิบบางอย่างที่ข้างหูเธอ อะไรนะพวกเขากล้าจริงไหมดวงตาของซูจิวจิวเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ดำเนินการตรวจสอบต่อไป ข้าต้องการข้อมูลที่ถูกต้อง สภาพอากาศในเมืองรุ่งเรืองเย็นลงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากพระอาทิตย์ตกอุณหภูมิจะลดลงอย่างมากเนื่องจากเหมืองแร่บางแห่งมีการใช้งานอยู่รอบเมืองรุ่งเรืองคุณภาพอากาศที่นี่จึงแย่กว่าที่อื่นในทวีปอากาศจะแจ่มใสขึ้นหลังจากลมแรงพัดมาเท่านั้นหวังตงเอ๋อมองไปด้านข้างของเธอขณะที่เธอเดินไปตามถนนข้ายังชอบความเรียบง่ายของเมืองซือไหลเคอร์ความรู้สึกที่เป็นโลหะที่นี่แข็งแกร่งเกินไป หัวอยู่เห้ากระตุกขณะนั่งในรถเข็นและพูดว่าข้าเห็นด้วยอย่างไรก็ตามข้าต้องยอมรับว่าการพัฒนาทางเทคโนโลยีของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นเหนือกว่าใครมิฉะนั้นสามอาณาจักรในทวีปโต้หลัวจะไม่เกรงกลัวพวกเขา หวังตงเอ๋อพยักหน้าและพูดว่าอยู่เห้า เจ้าคิดว่าพวกเขาด้อยกว่าแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับจักรวรรดิตะวันจันทราในแง่ของเทคโนโลยี หัวอยู่เห้าส่ายหัวและพูดว่ามันยากที่จะบอกเพราะข้าไม่สามารถเข้าถึงความลับสุดยอดของสามจักรวรรดิได้เมื่อพิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมและการพัฒนาเครื่องมือวิญญาณของจักรวรรดิต่างๆข้าเชื่อว่าทั้งสามจักรวรรดิตามหลังจักรวรรดิตะวันจันทรา100 ปี นี่รวมถึงความจริงที่ว่าทั้งสามจักรวรรดิได้ไล่ตามกันมาตลอด3 ปีที่ผ่านมามีบางอย่างที่จักรวรรดิตะวันจันทราทำได้ไม่ดีนักเช่นอะไรเหอไคโถอยากรู้อยากเห็นหัวอยู่เห้ากระตุกและตอบว่าพวกเขาไม่สามารถเก็บความลับได้ดีแม้ว่าจักรวรรดิตะวันจันทราอาจไม่ได้สังเกตเห็นแต่เทคโนโลยีของพวกเขารั่วไหลค่อนข้างบ่อย จักรวรรดิทั้ง3ในทวีปใช้เวลาเพียงไม่กี่ศตวรรษก่อนที่พวกเขาจะสามารถขโมยเทคโนโลยีของจักรวรรดิตะวันจันทราได้ซึ่งช่วยเสริมศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีของพวกเขาเองแม้ว่าพวกเขาจะยังด้อยกว่าซึ่งทำให้สิ่งต่างๆไม่ชัดเจนเล็กน้อยพวกเขาอาจคืบคลานเข้าใกล้จักรวรรดิตะวันจันทรามากขึ้นหากให้เวลาอีก 2-3 ปี เหอไคโถดูครุ่นคิดในขณะที่เขาพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่าเจ้าพูดถูกอย่างน้อยเครื่องมือวิญญาณบางส่วนที่ผลิตโดยจักรวรรดิตะวันจันทราได้ปรากฏในการประมูลในส่วนอื่นๆของทวีปทั้งๆที่พวกเขาเข้มงวดมากในการควบคุมโลหะหายากแล้ว หัวอยู่เห้าบิดริมฝีปากของเขาได้กล่าวว่า พวกเขาละเลยพื้นฐานและจดจ่อกับรายละเอียดแม้ว่าโลหะหายากจะหายากแต่ถ้ามีคนค้นพบสิ่งที่ทดแทนได้ล่ะนอกจากนี้แรงทางกายภาพยังสามารถใช้เพื่อให้ได้โลหะหายาก เทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณนั้นสร้างได้ยากมากถ้าไม่ใช่เพราะข้อจำกัดของจักรวรรดิตะวันจันทรากับระดับ7และเครื่องมือวิญญาณที่สูงกว่านั้นเข้มงวดกว่าเล็กน้อยข้าแน่ใจว่าช่องว่างของพวกเขากับจักรวรรดิอื่นอาจใกล้กว่านี้อีก เหอไคโถขมวดคิ้วและพูดว่าพวกเราเองก็ทำแบบเดียวกันไม่ใช่หรือเจ้าเป็นคนที่ลงทุนกับมันมากที่สุดหัวอยู่เฮ้าบิดศีรษะมองเหอไคโถและถามว่าพี่รองข้าอยากจะถามคำถามท่านเสมอท่านยังถือว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิตะวันจันทราหรือไม่ เหอไคโถตกตะลึงและหันไปมองหัวอยู่เฮ้าเมื่อสบตากันหัวอยู่เฮ้าก็เห็นอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆในดวงตาของเหอไคโถ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเหอไคโถกล่าวว่าน้องชายข้าไม่อยากโกหกเจ้านั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจะไม่ตอบคำถามของเจ้า เจ้าแค่ต้องจำไว้ว่าข้าจะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักถังและโรงเรียนซือไดเคอร์เสมอก็น่าจะเพียงพอแล้ว ตกลงหัวอยู่เฮาหยุดถามและพยักหน้ายอมรับ หวังตงเอ๋อตกตะลึงกับการสนทนาของพวกเขา เธอเชื่อเสมอมาว่าเหอไคโถเป็นคนเรียบง่ายซื่อสัตย์และเคอะเขินเล็กน้อยทั้งหมดนี้ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาอยู่กับเซียวเซียวเขาเขินอายอยู่เสมอซึ่งทำให้รู้สึกเป็นที่รักอย่างไรก็ตามเธอสามารถบอกได้จากการสนทนานี้ว่าเขาไม่ใช่คนง่ายๆขนาดนั้นหัวอยู่เฮาดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างที่เธอไม่รู้ เธอบีบไหล่หัวอยู่เฮาเบาๆเธอได้คิดเกี่ยวกับมันแล้วเธอกำลังจะถามหัวอยู่เฮาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขากลับมาจากการแข่งขันใต้ดิน หัวอยู่เฮามองไปข้างหน้าจ้องมองอย่างสงบเขาเพลิดเพลินกับอากาศที่สดชื่นแม้ว่าจะมีมลพิษเล็กน้อยแต่จิตใจของเขาก็แจ่มใสขึ้นในอากาศนี้ความสามารถของสำนักถังถูกเปิดเผยอย่างช้าๆในขณะที่พวกเขาดำเนินต่อไปในการแข่งขันพวกเขาต้องได้รับความสนใจจากฝ่ายต่างๆพวกเขายังได้รับการปฏิบัติอย่างดียิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนี่หมายความว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขากำลังจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดมากขึ้นและทำการศึกษาเกี่ยวกับพวกเขา หัวอยู่เฮ้าไม่ค่อยกังวลเรื่องการแข่งขันของสำนักถังในการแข่งขันพวกเขาจับฉลากเสียเปรียบในตอนแรกและพวกเขาพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง2ทีมใน2นัดแรกหากพวกเขาพ่ายแพ้แม้แต่ทีมเดียวพวกเขาจะพบว่ามันยากมากในการแข่งขันที่ต่อเนื่องกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาได้รับชัยชนะใน2นัดที่ผ่านมา หัวอยู่เฮ้าตกตะลึงเล็กน้อยที่พวกเขาทำได้ดี เขาสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่าความสามารถของสหายของเขายังไม่แสดงออกมาอย่างสมบูรณ์และทุกคนก็ยังลังเลเล็กน้อย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันจะไม่เป็นปัญหาแม้ว่าพวกเขาจะพบกับสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะสามารถคุกคามพวกเขาได้หรือไม่ หัวอยู่เฮ้าเพียงหวังว่าเป่ยเป่ยจะดีขึ้นพูดตามตรงเขาเต็มใจที่จะเป็นผู้ควบคุมวิญญาณหลักของทีมมากกว่าไม่ใช่หัวหน้าทีมเขาอยู่ในอันดับที่6ในบรรดา7ประดาษแห่งซือไดเคอร์ในแง่ของความอาวุโสเขามีพี่5คนที่แก่กว่าเขาในระดับหนึ่งพวกเขาเหมาะที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาทีมมากกว่าเขา หัวอยู่เฮ้ากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับทีมของโรงเรียนซือไดเคอร์ในตอนนี้สำนักถังได้ทำลายล้างสำนักประกายหยกดังนั้นพวกเขาจะเลิกเป็นภัยคุกคามอย่างไรก็ตามทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรายังคงแข็งแกร่งเช่นเคยเพื่อที่จะก้าวผ่านรอบแบ่งกลุ่มโรงเรียนซือไดเคอร์จะต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ ทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราและทีมของโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นศัตรูตัวฉกาจของกันและกันมันเป็นการต่อสู้ที่ทั้งสองฝ่ายต้องทุ่มสุดตัว ไม่มีใครรู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร ในขณะที่หวังชิวเอ๋อแข็งแกร่งมากเธอคนเดียวเธอสามารถนำโรงเรียนซือไหลเคอร์ชนะทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกับสำนักถังได้หรือไม่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ